กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เรามาเริ่มรับชมรายการดีๆรายการเลิศๆของอาจารย์บียิปซีคลายใจกันได้เลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจารยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะอาจารย์วิยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะซึ่งมีความแม่นยำนะคะมากที่สุดเลยในณขณะนี้นะคะ และเดี๋ยวอาจารย์วิยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่นะแทนตัวชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินจำนวนทั้งสิ้นสิบสองใบค่ะ แม่หมอเลือกไพ่ออกมาครบแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารับชมซิว่าเอ๊ะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินเนี่ยดวงเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่เขามีพลังงานเยอะมากเลยเนี่ยพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะทะลุจอทะลุไพ่มาเลยทีเดียวโอ้โหนี่ท่านผู้ชมไพ่ใบแรกสวยงามมากนะคะโอ้ยังมีไพ่ดีด้วยนะ องค์พระเกศมงคลเอ๊ะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยนะช่วงนี้นะคะอามาค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับไพ่ใบแรกนะคะพระแม่โพธิ์ศพค่ะเขาบอกว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในเดือนกันยายนนี้ดวงของท่านเองนี่นะคะมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลหยิบจับหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านค่ะท่านผู้ชมโอ้โหองค์พระแม่โพธิ์ศพมาเลยนะคะใบแรกนี่ก็กินขาดแล้วนะคะชาวลัคนาราศีชาว เอ่อชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยค่ะดวงชะตาชีวิตของท่านสวนกระแสเลยทีเดียวนะคะนี่เพียงแค่ไพ่ใบแรกเท่านั้นนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงของชีวิตนะเรียกว่าดีมากเลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับ พระรามกับนางสีดานะคะดวงของท่านเนี่ยองค์พระแม่โพธิ์ศพยังมาบอกความโชคดีของท่านยังไม่เพียงพอนะในการเริ่มต้นชีวิตในเดือนกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะในไพ่พระรามกับนางสีดายังบ่งบอกด้วยว่าเกณฑ์การเงินการทองของชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ในช่วงขาขึ้นคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะแล้วยิ่งตัวท่านเองมีความเชื่อว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีโอกาสมั่งคั่งมีโอกาสร่ำรวยได้ยิ่งเป็นการดีเลยทีเดียวสำหรับตัวท่านนะคะการที่เรามีความเชื่ออย่างมั่นคงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้ประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเนี่ยเขาเปิดให้กับตัวท่านได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภตัวคุณเองมั่นจิตมั่นใจเลยนะคะว่าช่วงนี้ดวงดีช่วงนี้ดวงของท่านเปิดดวงขุมทรัพย์ดวงเศรษฐีดวงมหาเศรษฐีของท่านกำลังเปิดต้อนรับท่านนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภโอ้โหไพ่สวยงามมากต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ ไพ่โมราค่ะไพ่โมราเนี่ยมาเตือนค่ะท่านผู้ชมนะคะมาเตือนให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะตัวท่านเองเนี่ยห้ามลังเลห้ามสงสัยความลังเลความสงสัยมันเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตเนี่ยของเรานะคะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยเชื่อสิ่งใดก็ตามเนี่ยให้เชื่อมั่นเชื่อในความสามารถในตัวของคุณได้เลยแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความขยันมีความอดทนเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความสุขุมพรีรภาพเนี่ยมากนะทำสิ่งใดตัวคุณเองเนี่ยมีระเบียบมีวินัยและมีความวิริยะอุตสาหะมีความอดทนมีการลงมือทำเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นมั่นจิตมั่นใจนะคะอย่าลังเลอย่าสงสัยค่ะเพราะว่าความลังเลความสงสัยเนี่ยมันเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกนะคะความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตของเราค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภต่อมานะคะองค์เทพพระเพลิงค่ะโอ้โห เวลาที่เราเนี่ยวู่วามใจร้อนมันก็ไม่เป็นผลดีนะคะเวลาเราวู่วามใจร้อนเวลาเรารีบเวลาเราสรรสร้างลงมือทำสิ่งใดก็ตามทำด้วยการที่ขาดความใจเย็นขาดสติสัมปชัญญะนะคะและลงมือทำแบบลวกๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่โอเคมันเป็นผลออกมาไม่ดีเลยนะคะท่านผู้ชมคะนะไพ่ก็เตือนมานะดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนนี้อย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่าบูมบามนะและเวลาการติดต่อเจรจาการพูดคุยกับบุคคลต่างๆใน วงของท่านนะคะใน ใน เครือข่ายของท่านนะคะช่วงนี้เนี่ยการพูดของท่านจะต้องมีในด้านของ positive thinking นะคะพูดให้เป็นพลังบวกค่ะนะอย่าพูดอะไรที่มันเป็นใน negative ในที่มันมีแต่พลังงานลบหรือพูดอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์นะคะท่านผู้ชมจะส่งผลร้ายกับตัวท่านค่ะนะไพ่เตือนมาว่าทำสิ่งใดก็ตามอย่าวู่วามอย่ารีบนะอย่าบุ่มบามนะฮะให้มีความ ให้มีรู้เนื้อรู้ตัวมีสติสัมปชัญญะเนี่ยอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภซึ่งชาวลัคนาราศีพฤษภเองตัวท่านเองก็สามารถ ปฏิบัติได้ทำได้เพราะตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความอดทนมีความอดกลั้นมีสปิริตที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหเรามาถึงองค์เทพพระเกศมงคลค่ะ องค์เทพพระเกศมงคลอย่าบอกเลยนะว่า ดวงของท่านเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดชีวิตเลยนะคะและช่วงนี้ตัวคุณเองก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากโค้ชครูรุครูบาอาจารย์นะคะจากสามารถที่จะนำตัวเองเข้าไปอบรมไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้น่ะอย่างต่อเนื่องเลยสามารถพัฒนาความรอบรู้ของตัวคุณได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีพฤษภหยิบจับสิ่งใดช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จโดยง่ายเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญเลยในไพ่บอกว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยและปลอดภัยด้วยนะคะท่านผู้ชมโอ้ไพ่สวยงามมากนะและยิ่งไปกว่านั้นหากชาวลัคนาราศีพฤษภตัวคุณเองมีโครงการดีๆมีโครงการเลิศๆแล้วก็นะคะให้รีบจับ และลงมือทำรีบค้นคว้าหาความรู้พัฒนาความรู้ในเรื่องราวต่างๆในสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมสร้างสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมและอย่าลืมเมื่อประสบความสำเร็จแล้วนะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภโอกาสประสบความสำเร็จดีเยี่ยมและมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะ ต้องทำไมคะไม่ลังเลไม่สงสัยความลังเลความสงสัยเนี่ยเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกนะคะความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตของเราค่ะต่อมานะคะโอ้โหองค์พระพิฆเนศทรงหนูค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะเป็นวันคเนศนะคะเป็นวันคเนศ นะเป็นวันคเนศจตุรถีพอดีเลยนะคะหากชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินเนี่ยนะได้มีโอกาสนะคะบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะด้วยดอกดาวเรืองด้วยผลไม้มีกล้วยมีอ้อยน้ำอ้อยหรือผลไม้หลายๆชนิดเลยก็ได้นะคะ อย่างละสามชนิดนะคะสามผลห้าผลเจ็ดผล หรือเก้าผลเนี่ยตามกำลังเลยนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะและมีนมมีน้ำแดงมีน้ำเปล่าและที่ขาดไม่ได้เลยคือธูปกำยานเทียนนะคะดอกดาวเรืองสีเหลืองนะคะเตรียมให้พร้อมเตรียมให้ดีนะคะทำการสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศค่ะนะคะเพราะว่าในวันที่เจ็ดถึงสิบเจ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านได้เสด็จลงมายังโลกมนุษย์นะคะทำให้ตัวเราเองเนี่ยทำไมได้ขอพรได้รับพรจากองค์พระพิฆเนศเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวและพระองค์ยังอวยพรให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะกระโดดข้ามความท้าทายต่างๆในชีวิตไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวท่านผู้ชมโอ้โหดีเลิศมากๆต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะองค์เทพพระศุกร์ค่ะ องค์เทพพระศุกร์เนี่ยก็บอกว่าความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภดีเลิศมากนะคะไม่ว่าท่านจะแต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วนะคะหรือท่านอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว เอ ไอ พลัส ก็ตามนะคะความรักดีความรักเลิศมีความเข้าจิตเข้าใจกันเป็นไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมมากหรือแม้แต่ท่านยังไม่แต่งงานก็ตามแต่อยู่ด้วยกันมาแล้วมีลูกมีเต้าแล้วก็ตามนะคะความรักของท่านในเดือนนี้มีความเข้าจิตเข้าใจที่ดีมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะอยู่ด้วยกันแล้วรวยอยู่ด้วยกันแล้วมีเงินมีการส่งเสริมมีความโรแมนติกมากๆเลยในความรักดวงความรักของคุณกับคู่ของคุณส่งเสริมกันดีมากๆเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภและสำหรับท่านที่ มีธุรกิจเป็นของตัวเองใช่ไหมคะและมีหุ้นส่วนหุ้นส่วนช่วงนี้เขาก็ให้การผลักดันให้การสนับสนุนชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินอย่างดีเยี่ยมด้วยเช่นกันค่ะ โอ้โหดีมากๆเลยทีเดียว ดวงยังดีเท่านี้ไม่พอตัวท่านเองยังมีองค์เทพธิดาพระจันทร์นะคะซึ่งพระองค์เนี่ยมาบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้ให้มีความระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเวลาท่านไปตากแดดตากฝนให้ป้องกันตัวเองให้ดีๆนะคะนะทำตัวเองเนี่ยเอาตัวเองอยู่ในที่ร่มนะคะอย่าไปตากแดดกลางแจ้งนะคะนะเพราะว่าเรื่องโรควูบเนี่ยเขากำลังฮิตมากเลยในช่วงนี้นะคะสโตรกเนี่ยฮิตมากเลยดังนั้นตัวคุณเองจะต้องทำไมคะหลีกเลี่ยงอากาศร้อนหลีกเลี่ยง อากาศน้ำคงน้ำค้างฝนตกนะคะหลีกเลี่ยงให้ดีนะ ดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของตัวคุณให้ดีนะคะทานผักทานผลไม้นอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลาอย่าไปวิตกอย่าไปกังวลใจอย่าไปเคร่งเครียดในบางเรื่องมากจนเกินไปนะคะสิ่งไหนเนี่ยถ้าเราตัดได้ตัดไปเลยค่ะสิ่งไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราตัดออกไปจากชีวิตของเรานะคะชาวลัคนาราศีพฤษภโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ พานบุญจับนางมโนรา เขาบอกว่าท่านใดก็ตามนะคะอาจจะมีคำถามถามอาจารย์เบว่าเอ๊ะอาจารย์เบช่วงนี้เนี่ยฉันมีเกณฑ์การโยกย้ายไหมฉันมีเกณฑ์การย้ายบงย้ายบ้านไหมในไพ่บอกไม่มีนะคะยังคงอยู่ที่เดิมนะคะเกณฑ์การโยกย้ายยังไม่มีนะคะแต่ตัวท่านเองเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางแบบชั่วคราวเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะและเกณฑ์การเดินทางของคุณปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะนะจ๊ะส่วนในเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยตัวคุณเองจะต้องมีการจัดฮวงจุ้ยให้สวยงามจัดฮวงจุ้ยให้ดีจัดบ้านเนี่ยให้เหมือนกับโรงแรมห้าดาวไปเลยนะคะขยงขยะเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องนะคะรีบจำหน่ายใจแจกไปซะเลยค่ะอย่าเก็บเอาไว้มันรกและที่สำคัญนะคะนำเรื่องของเชื้อโรคหนูแมลงสาบสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเข้ามาสู่เคหสถานของเราไม่ดีเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะคะรีบจำหน่ายใจแจกไปเสียเลยค่ะบางท่านบอกว่าแหมแม่หมอฉันเก็บไว้ก็สร้างรายได้ได้นะคะมันได้จริงค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นรายได้ในลักษณะว่า เบี้ยหัวแตกนะคะเงินเข้ามาก้อนเล็กๆก้อนน้อยๆนะคะหากเราเนี่ยจัดบ้านของเราให้มีฮวงจุ้ยที่สวยงามจัดบ้านของเราเนี่ยเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเปิดให้มีเงินมีทองเข้ามาในบ้านของเราอย่างมากมาย เงินหลักแสนหลักล้านหลักหลายๆล้านนะคะ ดีกว่าเยอะค่ะท่านผู้ชมนะอย่าลืมนะคะขยัด ขจัดขยงขยะออกไปซะให้หมดเลยนะคะทำบ้านจัดฮวงจุ้ยของเราให้สวยงามเหมือนโรงแรมห้าดาวเลยทีเดียวค่ะเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลค่ะท่านผู้ชมนะต่อมาค่ะองค์พระพรหมฤาษีโอ้โห ไพ่ใบนี้นะบอกว่าท่านใดก็ตามนะคะที่รับราชการในช่วงนี้เป็นโอกาสดีเป็นจังหวะดีของท่านและมีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและมีโอกาสได้สองขั้นท่านใดทำธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจ การเกษตรธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจข้ามชาติหรือธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้แบบสามร้อยหกสิบองศาธุรกิจของคุณมีเกณฑ์การเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลดีมากๆและมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้ที่ตัวคุณเองเนี่ยไปติดต่อเจรจาพูดคุยกับเขานะคะและอย่าลืมนะต้องเน้นในเรื่องของคำพูดที่เป็น positive thinking ค่ะนะมีพลังงานบวกเยอะๆนะท่านใดรู้สึกมีพลังลบมากตัวคุณเองก็นำตัวเองออกมาห่างๆจากเขาค่ะนะเพราะว่าถ้าเราจะแบบว่าดีที่เขาออกไปจากเราก็ยากนะคะ เราเองเอาตัวเราเองออกมาดีกว่าค่ะนะคะ <laughs> นะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะนะองค์ท้าววิรูปักษ์โอ้โหเขาบอกว่าหากชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินเนี่ยมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลาลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะเป็นการดีสำหรับคุณค่ะมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะคิดดีทำดีพูดดีเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตกับตัวคุณนะคะทำให้ตัวคุณเองมีสติสัมปชัญญะอันดีเลิศ หยิบจับสิ่งใดก็จะมีการบริหารมีการ manage มีการจัดลำดับขั้นตอนได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยทีเดียวนะคะนะและทำให้ตัวคุณเองเนี่ยหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะต่อมาค่ะองค์ทศกัณฐ์ออกรบนะคะเป็นใบเป็นไพ่ใบที่สิบสองนะท่านมาเตือนอะไรท่านมาเตือนว่า ความวู่วามความใจร้อน หรือการที่เราทำอะไรแล้วเราไม่มีการวางแผนไม่มีการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมาล่วงหน้าเนี่ยมันมันไม่โอเคมันจะทำให้เรื่องราวต่างๆมันเกิดความยุ่งยากและเกิดความยากนะคะแต่หากเราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะนะมีระเบียบมีวินัยมีการลงมือทำอย่างต่อเนื่องมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ล่วงหน้าด้วยความใจเย็นด้วยความมีสตินะคะจะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยเราสามารถดำเนินการได้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะคะท่านผู้ชมสามารถดำเนินการไปตามสเต็ปตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยความยุ่งยากความวุ่นวายจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะท่านผู้ชมดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดก่อนหน้านี้หากตัวคุณเองรู้สึกว่าชีวิตมันยุ่งเหยิงนะคะจิตใจของคุณมันกระเจิงให้คุณรีบกลับมาอยู่กับจิตกับใจ รีบเนื้อรู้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 ตัวนะมีโอกาสนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิตัวคุณเองอาจจะจัดห้องพระที่บ้านของคุณสำหรับบ้านท่านใดที่ยังไม่มีห้องพระจัดมุมมุมหนึ่งในห้องในบ้านของคุณเลยอ่ะให้เป็นห้องพระให้เป็นสัดส่วนแยกไปเลยจากห้องนอนจากห้องนั่งเล่นให้เป็นห้องพระเป็นสัดส่วนเลยนะคะคุณนำตัวเองของคุณไปนั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วกั้นหายใจเอาไว้นับหนึ่งถึงหกหรือถึงเจ็ดถึงแปดแล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ปอดใครจะกว้างใครจะใหญ่แค่ไหนเสร็จแล้วให้ให้คุณเนี่ยค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆโดยนับหนึ่งถึงแปดในใจด้วยเช่นกันนะคะ นะทำแบบนี้วนซ้ำไปสักห้านาทีสิบนาทีจะทำให้จิตใจของคุณมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจมากขึ้นความยุ่งเหยิงความวุ่นวายหัวใจที่กระเจิงจะปรับสมดุลจะปรับสมดุลได้ดีมากๆยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะแต่โดยรวมแล้วดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินอยู่ในเกณฑ์ดีมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักมีเกราะแก้วทั้งเจ็ดชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณอยู่อยู่ที่ใจของคุณแล้วแหละนะทำใจให้มีความนิ่งมีสติมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินและอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภชาวธาตุดินจบลงแล้วค่ะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ